ตอนนี้เราอยู่กันกับทีมงานที่ทำแอนิเมชันของงาน Science Park อุทยานวิทยาศาสตร์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่ 4 มหาลัยยักษ์ใหญ่ จะต้องไปเปิดตัวกันที่ขอนแก่น ในขณะนี้โปรดดูที่มือของแต่ละคน นะครับ ไม่ใช่เป็นการโฆษณาแต่อย่างใด แต่ตอนนี้นะครับ นี่นะครับเพิ่งทำโมเดลถังแก๊สเสร็จเมื่อกี้นะครับ คุณเล็กนะครับ อันนี้อุ้ยนะครับ อุ้ยครับ อะไรอยู่บนหัวครับ
สายฟ้าขึ้นสมอง
อะไรนะ
สายฟ้าขึ้นสมองแล้ว
เห็นไหมครับ นี่คือตัวการ์ตูนแอนิเมชันที่เราทำนะครับ แล้วดูที่มือดูของอุ้ยครับ ที่โอ้โห double double แล้วนี่ขยะนะที่เรากินกันนะครับ ข้าวเราไม่กินแล้วครับตอนนี้ก็คือ footlong อย่างเดียวนะฮะเราจะเป็นมนุษย์ footlong กันอยู่แล้ว นี่อะไรฮะขยะทั้งนั้นนะฮะที่กินกันนะครับ ไม่รู้เอามันสมองตรงไหนทำ อยากเห็นผลงานของอุ้ยไหมครับน้องคนที่แวะเข้ามาดูในไฮไฟเรานะครับ นี่คือผลงานของอุ้ยนะครับนะอุ้ยโชว์หน่อยดิ ครับ ยังไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะต้องมาช่วยใส่ทีนะครับ เห็นไหมครับ เล็กน้อย เล็กน้อย ไอ้นี่แหละครับ ที่ไปอยู่บนหัวอุ้ยตอนนี้แหละครับ นะครับ เปิดแอด มีเสียงแล้ว โอ้ อ้าวหาย โอ้โห เป็นไงครับโคตรเทพ งานนี้คณะรัฐมนตรีจะเข้ามาดูด้วยนะครับ เสียดายนะครับทักษิณไม่มาเพราะเขากำลังให้ออกไปนะครับ
ไม่รู้ทหารให้กลับเมื่อไหร่นะครับ
มันอาร์ตครับ ใช่ครับ เอาที่เดิมแล้วครับ แล้วตอนนี้นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ไอ้นี่แหละครับ สิงอยู่บนหัวอุ้ยแล้วครับ
ขึ้นสมองแล้ว
ขึ้นหัวแล้ว
ขึ้นไปชนเต็มสมองแล้ว
ส่วนผมนะครับ
นี่
เดินตี่เข้าไปทั่วครับ มีหน้าที่ซื้อกระทิงแดงนะครับ แล้วก็เรดบูลเอ็กซ่า M150 มาให้น้องๆนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ ที่นี่กลายเป็นขยะไปแล้วนะครับ และใกล้ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึงวันที่เราจะต้องเดินทาง ก็คือในวันที่ 23 นะครับ ไปพักค้างที่นู่น ขอจบรายงานข่าวด่วนแต่เพียงเท่านี้นะครับ อุ้ย หันมา